สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อข่อยคือเก่าพี่น้อง ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่า ก็มาเว้าอีสานอุบลมาเล่ามาเว้าลาวอุบลให้หมู่เจ้าฟังคือเก่าพี่น้อง ให้หมู่เจ้ารำคาญหูคือเก่า <laughs> แต่ว่าอย่าฟ้าวรำคาญเด้อล่ะเว้าเล่นซื่อๆ <laughs> ก็ก่อนอื่นก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงน้องแอ้มชลธิชา สู่คู่สู่คนเนาะพี่น้อง แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้องสวัสดีสุขุสุขสุคนเลย ผู้ที่เลื่อนเข้ามาเจอช่องช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ <laughs> แต่มันข่อยลิ้นพันกันไว้พี่น้องเอ้ย จังไดก็แก้บ่หายมันเว้าไวโพดบ่ <laughs> กาสำหรับ อ่าข่าวคิวงานคอนเสิร์ตของแอมเนาะพี่น้องเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มีงานคอนเสิร์ตอยู่ อ่าวัดวัดดำรงบุญบ่ตำบลช่องสาริกาอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีพี่น้อง หลายๆคนผู้ที่บ่ได้ไปงานก็คือสิได้เบิ่งไลฟ์สดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดทางช่อง อ่าแอดมินพี่น้องช่องน้องแอมนั่นล่ะน้องแอมชลธิชานั่นล่ะแล้วก็ช่องแม่เล็กเมื่อคืนเพิ่นไลฟ์สองช่อง ก็เมื่อคืนเพิ่นเปิด เปิดประมาณกลางมากก็คือ เปิดตัวเพลงใหม่เพิ่นนะ น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบแต่อ้ายนั้นเอิ้นว่าคุย สันติสันติ <laughs> ก็เปิดตัวเพลงใหม่ออกมาเลยพี่น้องเพลงแรก โอ้ไอ้กะจังหวะนี่ก็เป็นจังหวะโจ๊ะๆเนาะพี่น้องเนาะจังหวะม่วนๆ เพลงใหม่เพิ่นเพิ่นก็เปิดตัว แกมีเพิ่นก็เปิดเพลงเปิดซิงเกิลนี้มาประมาณสี่มื้อนี่แหละพี่น้องสี่มื้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ ก็ได้การตได้การตอบรับอย่างดีอยู่พี่น้อง เพลงใหม่น้องแอมชลธิชาคือน้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุย ตอนนี้ก็ยอดวิวเกือบจะสองแสนแล้วพี่น้องก็ถือว่ามาแรงหลายเติบ <laughs> อาจจะไม่ดังเปี้ยงป้างแต่ก็มาแรงหลายเติบพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตาม ผู้ที่เขาไปให้กำลังใจเพลงใหม่น้องแอมชลธิชา น้องเอิ้นว่าคบอ้ายเอิ้นว่าคุยพี่น้อง สำหรับผู้ที่บ่ได้ฟังก็เข้าไปฟังเลยเด้อพี่น้องทางช่องแกมมี่โกฟังได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> เพลงใหม่น้องแอมพี่น้องเพลงนี้เพิ่นเพิ่นแสดง เอ็ม วี เองเนี่ย น่ารักคือหยังนี่เพิ่นเต้นเอง มันเพิ่นเพิ่นมีท่าเต้นจังซี่นะพี่น้อง น่ารักคือหยังนี่ สำหรับ เอ็ม วี เพลงใหม่น้องแอมเพิ่นแสดงเองก็ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจน้องแอมชลธิชาเข้าไปให้ลูกเขาเขาไปให้กำลังใจลูกสาวหล่าคอยในพี่น้องโอ้ใจมันคอยลิ้นพันกัน <laughs> ก็ฝากเพลงใหม่น้องแอมด้วยเด้อพี่น้องเด้อสู่ขู่ทุกคนเลยฝากไปให้กำลังใจน้องแอมแหน่เพราะว่าตอนนี้เพลงนี้กำลังมาแรงในช่อง YouTube ก็มาเว้าข่าวคิวงานมื้อนี้เลยพี่น้องเว้าข่าวคิวงานมื้อนี้เลยมื้อนี้วันที่สองเนาะวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อมื้อแลงนี่น้องแอมเพิ่นมีงานอยู่อ่าอำเภอปลวกแดงพี่น้องเป็นงานเฮียหลานอ่าอยู่ศูนย์ศูนย์พัฒนาปลวกแดงบ่ศูนย์พัฒนาปลวกแดงนะพี่น้องเป็นงานเกษตรบ้านพ่อครั้งที่สองมั้งถ้าข้อยจำบ่ผิด <laughs> เพิ่นก็เคยประกาศไปแล้วพี่น้องอยู่อันอำเภอแกลงมื้อนั้นมื้อน้องแอมไปขึ้นเวทีอยู่อ่าวัดเสียเสียไตบางจากบ่อยู่อำเภอแกลงนั่นเพิ่นก็เคยประกาศแล้วว่าวันที่สองคือวันนี้ ก็จะมีงานคอนเสิร์ตอยู่ที่อำเภอปลวกแดงนี่แหละศูนย์พัฒนาปลวกแดงนี่แหละมื้อนี้น้องแอมเพิ่นสิขึ้นเวทีกับเวียงนฤมลพี่น้องศิลปินค่ายเดียวกันศิลปินค่ายแกรมมี่โกลด์ผู้ใดอยู่ใกล้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ศูนย์พัฒนาปลวกแดงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอ่าน้องแอมชลธิชาพี่น้องกับคุณเวียงนฤมลสองสาวสวยน่ารักค่ายแกรมมี่โกลด์จะขึ้นร้องเพลงด้วยกันเมื่อนั้นน้องแอมเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นร้องเพลงกับพี่เวียงหกเพลงพี่น้องจะขึ้นร้องเพลงกับพี่เวียงหกเพลงก็เพิ่นประกาศอยู่งานอิหยังหนอเดี๋ยวค่อยคิดเบิ่งก่อน <laughs> อยู่งานวัดวัดใหญ่บ้านบัวนะพี่น้องน้องแอมเพิ่นประกาศว่าแอมจะขึ้นร้องเพลงกับพี่เวียงวันที่สองอยู่อำเภอปลวกแดงน่ะหกหกเพลงเพิ่นว่าเพิ่นประกาศก็อย่าลืมมื้อแลงอย่าพลาดพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดใครอยู่ใกล้ปลวกแดงอำเภอปลวกแดงนะก็ไปให้กำลังใจลูกสาวหลาข่อยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อไปชมศิลปินสาวสวยแกรมมี่โกลด์สองคนจะขึ้นร้องเพลงคู่กัน <laughs> เวลาทำการแสดงก็คือประมาณสองทุ่มครึ่งขึ้นไปพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าอาจจะมีสองช่วงพี่น้องก็คือน้องแอมจะขึ้นคนเดียวช่วงหนึ่งแล้วก็ขึ้นกับเวียงนฤมลอีกช่วงหนึ่งได้ยินมาประมาณนั้นพี่น้องคร่าวๆประมาณนั้นก็ฝากในเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปชมไปให้กำลังใจเวียงนฤมลแอมชลธิชาจะร้องเพลงคู่กันคืนนี้อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละข่าวคิวงานมื้อวันที่สองพี่น้องคันผู้ใดมักคันผู้ใดชื่นชอบคันผู้ใดมักข่อยเว้าแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิให้เด้อพี่น้องกดแชร์กด Subscribe เนี่ย <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุทุกคนพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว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 